อะไรขึ้นที่พระอาจารย์ไป นะไปป่าช้า แล้วก็ไปพระอาจารย์ไปทำอะไรฮะ
อ๋อ เอาเรื่องจริงนะ
อ่าฮะ
ไม่มีสร้างภาพกันนะ
ครับครับ
ทุกวันนี้อาตมาภาพนึกถึงความตาย
อ่า
ว่าพาพระไปดู
อืม
นะเวทนาเกิด
ครับ
ที่นอนกันอยู่เนี่ยเคยเมื่อในอดีตเคยรุ่งเรืองเป็นเท่าแก่เป็นคนดังคนมีชื่อเสียงแล้วร่ำรวยมากแต่มาบัดเนี้ยมันนอนกันอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
ได้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ครับ
ทุกคนจะต้องถึงความตายอย่าลืมตัว
ครับ อืม
เรากินบ้างเที่ยวบ้างทำงานบ้างทำบุญบ้างก็ยังดี
ครับ
ดังที่อาตมาภาพไปนอนกันเนี่ย
อืม
ไปเจอเนี่ยโกดังที่เขาเก็บศพไว้
ครับ
เก็บศพเนี่ยโยมอาจารย์
อืม
ผมเนี่ยสงสารจับใจ
ครับ
สงสารอะไร เขาตายพัดตายภาคตายจากพ่อแม่ตายจากพี่จากน้องจากบ้านเกิดเมืองนอน
ครับ ครับ
ตายแล้วคนไม่รู้พี่ไม่รู้แม่ไม่รู้พ่อไม่รู้ว่าลูกตาย
ครับ
นึกว่าลูกไปทำงานต่างจังหวัดแล้วยังไม่กลับมา
อ๋อ
อาตมาภาพเนี่ยก็ไปนอนเพื่ออะไรเพื่อเจริญ
ครับ อืม
นั่งกรรมฐานมั่งสวดเมตตาบ้างสวดธรรมจักรมั่งสวด
ครับ ครับ
มาติกาบังสกุลสวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เขาเขาจะได้รับ
ครับ ครับ อืม
แต่อาตมาภาพเนี่ยเรียกว่าศิษย์มีครู
ครับ
ก็เหมือนงูมีพิษนะ ถ้าศิษย์ไม่มีครูเหมือนงูไร้พิษใช่ไหมโยมอาจารย์
อืม ครับครับใช่ฮะ
ก็เสี่ยงสักอธิษฐาน
ครับ
เสี่ยงสักอธิษฐานก็เลยถาม
ครับ ครับ
ท่านพระครูต้อย ป่วยขอป่วยหน่อยเนี่ย โดยที่เราคุยเขาไม่รู้เรื่อง
ครับ
เขาเป็นโลกแห่งวิญญาณ
อ่าฮะ
อาตมาก็ไม่เห็นเขาเขาก็อาจจะเห็นอาตมาแต่อาตมาสื่อเขาไม่ได้
ครับ อืม
แต่ก่อนที่เราจะปักกดลงไปเนี่ยเราได้เสกดิน
ครับ ครับ
ที่หลวงพ่ออุดมวัดปทุมคณาวาสเนี่ย ท่านได้สอนไว้ให้ภาวนา
ครับ อืม
นะเวสสะพุทธะ
อืมครับ
นะ จัพพกาสะกันหะเนหะกันหะกันหะเนหะ
ครับ ครับ อืม
เวสสะพุทธะกนาเนหะ
ครับ
โสทายะอิติปิโสโสทายะ
ครับ อืม
แล้วเฟี้ยงดินไป
ครับ
แล้วชี้บอกเขตเขา
ครับ
ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของพระท่านอยู่
อืม
อย่าได้ล่วงเกินเข้ามานะ
ครับ
อาตมาภาพก็เสกดิน อธิษฐานแล้วเวี่ยงไปเป็นเหมือนลูกนิมิตอะ
ครับครับ
บอกชี้ที่ชี้ทางนะ
อืม
แล้วก็ถามเขาว่าเอาอย่างนี้หลวงพ่อคุยกับเธอไม่รู้เรื่อง
ครับ
แต่ถ้าหลวงพ่อจะถามเธอเนี่ย
ครับ
นะหลวงพ่อจะเอาอย่างนี้นะ
อืม
อย่างนี้นะคุณโยมดูนะท่านผู้ชมนะ
ครับ อ่า
ก็บอกว่าเนี่ยการที่อาตมาอธิษฐานว่าตรงนี้มีอะไรไหม
ครับ
ตรงที่อาตมาภาพนอนเนี่ยมันเป็นหมื่นๆศพ
ครับ
ผีตายโหงทั้งนั้นเขาเผาแล้วก็กระดูกมาหย่อนทิ้งไว้หย่อนทิ้งไว้
ครับ ครับ
มีวันหนึ่ง
อืม
มันลอยขึ้นมา
ครับ
เป็นแสงไฟคล้ายนีออนเนี่ย
ครับ
อาตมาภาพไปขอโทษนะฮะ
ฮะ
ปัสสาวะ
ครับ
นั่งไม่ไหวหัวเข่าไม่ดี
ครับ
ทีนี้พระลูกศิษย์ก็ได้หันหน้าเข้ากดถ้าวันนั้นทหารออกกดเจอพร้อมผม
อืม
แล้วเห็นด้วยตาเนื้อเห็นด้วยปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูติเห็นด้วยตนเอง
ครับ
ลอยขึ้นมาเป็นแสงลำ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 เราก็นึกว่าใครมาแอบพระดูว่าพระมาทำอะไรกันนะ
อืมฮะ
แล้วเขาก็กระพริบกระพริบกระพริบขึ้นท้องฟ้าให้ดูเลย
อืม
ช่วงเวลาระยะ3 วิ
ครับ
3 วิขึ้น2 ครั้งไอ้เราก็บอกมันก็แปลกดีนะ
อืม ครับ
ก็บอกว่าก่อนจะปักกดนอนเย็นนั้นก็ถามว่าไอ้เธอพวกเธอเนี่ยมันมีอะไรสิงอยู่ไหมวะ
ครับ อืม
ไอ้ต้นไม้ต้นมะขามต้นเนี้ยกับต้นข่อยต้นเนี้ย
ครับ
หลวงพ่อไม่ได้มีฌานมีญาณอย่างรู้แต่มันชักสังหรณ์ใจว่างั้นนะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าถ้ามีบอกหลวงพ่อนะว่า
ครับ
มีไหม
อืม
ถ้ามีก็ขอให้คว่ำอันและหงายอัน
ครับ
ปรากฏผลอาตมาโยนถามเขา3 ครั้ง
อืม
คว่ำอันหงายอัน
อืม
นะ3 ครั้ง
ครับ
ถามว่าเป็นผีหรือเป็นเทวดาวะ
อืม
เขาบอกว่าผี
ครับ
อาตมาผีเองก็อยู่ทนผีข้าก็จะนอนแล้วนะ
ครับ
ก็จะผูกกดแล้วว่าคาถา
ฮะ
ผูกกดต้นมะขามแล้วก็เป่าเสกกด
ครับ
ว่าคาถาอาคมไปเขาก็ไม่มากวน
อืม
แล้วมีวันหนึ่งวันที่2นอนอาตมาภาพก็คุยไลน์กับน้องอะเนาะ
ครับ
คุยไลน์กับน้องปั๊บน้องก็ถามพี่ คุณพี่หน้าใครนะบนต้นไม้น่ะ
อ๋อ
เฮ้ยกูไปเล่นไปจริงๆพี่เจี๊ยบ
อ๋อ
ดูไปเรื่อยๆก่อน
อ๋อ
เอ็งแคปไว้ทีนะแคปไว้ทีนะยังอยู่ไหมเอ็งดูซิยังอยู่ไหม
อ่าฮะอ๋อ
พี่เจี๊ยบยังอยู่ไอ้น้องเขยผมนี่ร้องหงายท้องเลย
อ่าฮะ
โอ้โหหลวงพี่ทำไมมันแรงอย่างที่ตรงนี้
เห็นหน้าเลย
เห็นหน้าเลย
เป็นเงาขึ้นมาเลย
เป็นเงาขึ้นเลยเป็นหน้าคน
มีตามีหน้าคนขึ้นมาเลย
เป็นแขนเป็นขาเลย
โอ้ฮะฮะอืม
นะ ก็บอกเอ็งแคปไว้ก่อนแคปได้เราจอไว้ทีแคปไว้ทีปรากฏผลมีจริงๆรูปแลบลิ้นปิ้นตา
อ่าฮะ อ่า อ๋อ อ๋อ
บนต้นมะขาม
บนต้นไม้โอ้ฮะอืม
อาตมาก็เลยนี่ไง
ฮะ ฮะ
ก็หยดลงมาหาอาตมา
อ๋อ
อาตมาก็นึกว่านกขี้
ครับ
แต่มันเป็นคล้ายๆน้ำใสๆแต่มีกลิ่นเน่าเหม็นตุ
อืม
อาตมาก็เอาหวายเนี่ยเดาะไปที่ต้นมะขามน่ะ3
ครับ
ขวบ
ครับ
ขอโทษนะฮะ
อืม
ก็เลยปากไวไปหน่อย
อืม
ไอ้ห่า
อืม
หยดตรงไหนก็หยดมาหยดตรงกระบาลกูเนี่ย
อืม
อาตมาก็พูดเองเองอะนะ
ครับ
เองจะเอาบุญกันไหมเนี่ย
อืม
ถ้าเองเอาบุญลงมา
ครับ
มันเป็นผีเปรต
โอ
แต่เรามอง้ไม่เห็นโยมจานแต่ภาพถ่ายด้วยคลื่นพลังงานจับได้
ครับ จับได้
เป็นรูปเป็นร่างเลย
โอ้ฮะ
บางคนนี่ก็ตาโบจมูกโหวจมูกแหว่ง
อ๋อ
งานพ้องในรูปเดี๋ยวอาจารย์ก็ขึ้นรูปให้โยมดูได้เป็นเรื่องจริง
อ่าฮะเดี๋ยวมีรูปให้ดูฮะอืม
นี่แหละอาตมาก็เอาหวายนะโลดทนงเนี่ยหวดไปที่ต้นมะขามน่ะ
ครับ อืม
3 ที
ครับ
แล้วก็ต้นข่อย3เดินเข้าไปฟาด3ปังนั่นนิ่งเลย
โอ้
ไม่มีนอนหลับสบายไม่มากวนไม่อะไร
อ๋อ โอ
ต้องเอาให้อยู่อาจารย์
้ ต้องเอาให้อยู่นะ
เอาให้อยู่เราเรียนสรรพวิชาเวท
อ๋อ ครับ
มนต์คาถาอาคมเนี่ยแต่ดีและฌานวิชาไม่เอา
อืม
ไปทำกระทำเขาไม่เอา
อืม อืม
เรียนแก้ไม่เรียนผูกไม่เอาเป็นกรรมเป็นเวร
อืม แล้วครั้งนั้นหลวงพ่อได้สวดส่งวิญญาณเขาไหม
ถามว่าสวดส่งวิญญาณไหมเหรอ
อืม
อาตมาใช้แผ่เมตตา
แผ่เมตตา
แล้วแต่ตามบุพกรรมเวรกรรมของแต่ละคน
โอ้
อาจารย์รู้ไหมทำไมถึงถ่ายติด
อ๋อฮะ
เดี๋ยวจะบอกให้แล้วอาจารย์นึกภาพไปอาจารย์นึกถึงบางอ้อเลย
ครับ
อย่างคนที่ตายไปแล้วเนี่ยอายุไขมันแค่80ปีแต่ดันมาตายก่อน60ปี
ครับ ครับ โอ้
สวรรค์ก็ขึ้นไม่ได้นรกก็ลงไม่ได้
คือตายก่อน
ตายก่อนอายุไข
อ๋อ
ก็ยังไปสวรรค์นิพพานหรือไปสวรรค์ไม่ได้นรกไม่ได้
อ๋อ
ต้องให้หมดอายุไข
อ่าฮะ
แต่ถ้าวันใดเลขเข็มนาฬิกาชี้ถึงเลข12ปั๊บ
อ๋อ
เอาแล้วนายนิตยบาลยมพบาลเอาเชื่องบ่วงนักบาทมาล่าแล้วมาจับแล้วให้อยู่ตรงไหนเขาก็ไปจับได้
โอ้อืม
แต่ถ้าเกิดยังไม่หมดบุญ
อืม
หรือว่ายังมีบุพกรรมวิบากกรรมเวรกรรมอยู่
อืม
อยู่ไปก่อน
อยู่ไปก่อน
เป็นสัมภเวสีที่ล่องลอยหลอกหลอนเขาไปให้โชคให้ลาภเขาก็มี
โอ้
อาตมาถามเขาดุด่าว่าได้
อ่าฮะ ครับ
ไม่แง่งอน
อืม
อยู่ด้วยกันพอไม่หลายวันไม่ได้ไปเราคิดถึง
โอ้
นอนตายอยู่ในโกดังนะ170ศพ
เขาคิดถึงหลวงพ่อหรือหลวงพ่อคิดถึงเขา
หลวงพ่อถามว่ารักไหม
อ๋อ
หลวงพ่อถามเนี่ย
ผีเนี่ยนะฮะอ๋อ
ถามว่ารักหลวงพ่อไหมกลัวหลวงพ่อไหม
อ่าฮะ ครับ
นับถือหลวงพ่อไหม
ครับ
หลวงพ่อนอนอยู่ในห้องก็ดีและแอร์ก็เย็นสบายแต่หลวงพ่อต้องมานอนกลางดินกินกลางทราย
อ่า อ่าฮะ
อยู่กับไอ้พวกแกเนี่ยพวกมึงเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
รักนับถือหลวงพ่อไหมกลัวหลวงพ่อไหมถ้ากลัวรักนับถือพ่อขอให้เซ้งป่วยคืออย่างนี้
อ่า ครับ อืม
เซ้งป่วยคือฟับอันหงายอัน
อืมฮะ
โยนสามปังก็ฟับอันหงายอันสามครั้งเลย
แสดงความรักกับเราโอ้ว่าเขารักเราอืม
ครับ ครับ ดุด่าว่าได้
ดูอ่ะอ๋อ
บางทีเนี่ย บางทีมันเหมือนกับคนมากระเยิ่มต้นไม้
ครับ
เราก็คิดไปต่างๆนานานึกมันนกคิดว่านกอะนะไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรหรอก
ฮะฮะ อ่า
แต่มาถึงบางอ้อวันที่เซ่นไหว้
อ๋อ
คนเขาฝากเงินไปทำบุญอาตมาภาพก็ซื้อข้าวซื้อ
ครับ
น้ำซื้อขนมให้แม่ครัวจัดทำอาหารไปให้กินอย่างดีเลยที่โกดังเก็บศพ170ศพนะยังไม่ได้เผานะ
ครับ ครับ
ปรากฏแสงลำๆเดี๋ยวอาจารย์ดูนะแต่ท่านผู้ฟังที่ชมรายการนี้ใช้วิจารณญาณในการดูนะ
อ่า อ่า อ่าฮะ
เป็นแสงลงมาเลยลงตรงหม้อข้าวเลยซึ่ง
อ๋อลงตรงหม้อข้าวเลยไหลลงมาเลยเขาหิวโอ้
เขาหิว เขาหิวเขาอด เขาอด
อ่า
เราไปทำให้เขาไปสวดมนต์ให้เขาเอาอาหารการกินไปให้เขาขนมไปให้เขากิน
อ่า โอ้
ดุด่าว่าได้โยมอาจารย์
โอ้ยฝังแล้ว
บางทีอาตมาภาพเนี่ยพูดเหมือนคนบ้านะ
อืม โอ้
พูดเองเออเอง
อ่าฮะ
บางทีเนี่ยมันหยดมาไม่รู้เป็นอะไรจะไม่ใช่ขี้นกแต่มันเหม็นมัน
โอ
น้ำเลือดน้ำหนอง้อะ
อืม
พออาตมาภาพจิตตกนี่ก็ไปเดินเข้าไปเผลอๆก็หวดไปที่ต้นคอยนะสามปังนั่นนะ
อืม
นิ่ง
โอ
หลับสบายบอกไอ้พวกเธอเนี่ยไอ้พวกมึงเนี่ยอย่าออกฤทธิ์ออกเดชมากนะ
้ อ๋อ อ๋อ
ต้องเอาให้อยู่ต้องให้เขาเชื่อฟัง
โอ้ อืม
แล้วเราเรียกเขาเราไม่ได้มีฌานมีญาณสมาบัติเราไม่ได้มีคุณวิเศษอะไรหรอก
อืม
แต่เรากำหนดจิต
อืม
อธิษฐานถึงเขา
ครับ
เราเรียกเขามาให้เขามา
อืม
อาจารย์เจี๊ยบหลวงพ่อเจี๊ยบก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วนะ
อืม
ถ่ายมันไปส่งๆงั้นแหละ
อืม
แชะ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 
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวต้องมีอะไรติดมาแน่นอน
เห็นหมดเลย เห็นหมดเลย
โอ้โหโยมอาจารย์มีเชือกผูกคอมาด้วย
โอ้ เชือกผูกคอด้วย
เดี๋ยวชมในรูปท่านผู้ฟังท่านผู้ชมชมที่รูปเดี๋ยวเขาจะขึ้นรูปให้ดู
โอ้ อ่า อ่าฮะ
มีเชือกผูกคอมาด้วย
โอ้
แล้วตาโบจมูกโบ
โอ้
นะแล้วก็แลบลิ้นด้วย
โอ้แลบลิ้นด้วย
แต่มีเชือกผูกคอมาเส้นหนึ่ง
โอ
แสดง้ว่าวิญญาณนี้จะต้องผูกคอตาย
ผูกคอตายโอ้
ผูกคอตาย
อืมอืม
แล้วบางทีก็เป็นหน้าคนตามต้นไม้เดี๋ยวก็
อืม
ให้ทางรายการเปิดรูปหน้าให้ดูได้
อ่า
เป็นรูปปรากฏอยู่ตามหน้าแต่อาจารย์เจี๊ยบชอบใจอย่างหนึ่งว่าดุด่าว่าได้
อ๋อ อ่า เหลือว่าได้
ดุด่าว่าได้เพราะอยู่ด้วยกันไปกลัวไม่ได้
อ๋อ
กลัวมันไม่ได้เราสร้างท้าวเวสสุวรรณไปกลัวผีไม่ได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ต้องเอาให้อยู่
อ๋อ
ตายเป็นตายอยู่เป็นอยู่
ครับนะ
ให้มีวิชาอาคมอะไรเอาเถอะ
อ๋อ